กรณีที่เราต้องการแจกแจงออเดอร์ที่มีการชำระแบบ Deposit เข้ามา สามารถกดที่เมนู 3 ขีดด้านบน กดที่ในส่วนของตัวประวัติการขายครับผม กดที่เมนูรอแจกแจง จะเห็นว่าจะมีออเดอร์ที่รอแจกแจงอยู่ครับผม ก็คือออเดอร์ที่การชำระสำเร็จแบบ Deposit ครั้งที่ 1 หรือออเดอร์ที่มีการรออนุมัติการชำระแบบ Deposit เช่นเดียวกัน หรือชำระบางส่วน กดคลิกรายละเอียดครับผม กรณีที่ยังไม่ได้แจกแจงจะกดชำระ balance ไม่ได้ครับผม ก็คือจ่าย balance ยังไม่ได้ ต้องแจกแจงก่อน คราวนี้เมื่อทำการแจกแจงก็คือกดที่แจกแจงคอร์สครับผม จะบอกว่าในส่วนของตัวยอดที่เราชำระเข้ามาเป็นราคาเท่าไหร่ 60,000 บาทครับผม เราต้องทำการแจกแจง 60,000 บาทลงไปใน 3 คอร์สเหล่านี้ครับผม ก็คือผมจะแบ่งเป็น 20,000 ให้คอร์สด้านบน แบ่งเป็น 3 คอร์สละ 20,000 ครับผม แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นอีก 20,000 โอเค ถ้าใส่ปุ๊บ ถ้าใส่เกินยอดมันจะขึ้นตัวเลขบอกว่า โอเค กรุณากรอกตัวเลขที่น้อยกว่าหรือเท่ากันกับยอดที่ค้างชำระ อันนี้เราจ่ายมาแค่ 10,000 บาท แต่เรากรอก 20,000 จะไม่สามารถทำได้ จำเป็นจะต้องกรอก 10,000 เหมือนกันครับผม ให้มันพอดี เสร็จแล้วเราจะเหลืออีก 10,000 บาท เราต้องไปแจกแจงตัวไหนก็ไปดูว่าต้องแจกแจงตัวไหนให้ครบครับผม ตัวนี้เราก็แจกแจงครบเรียบร้อย จะเหลือตัว VIP ตัวด้านนี้ แล้วก็เอา 10,000 บาทเพิ่มเข้าไปเป็น 30,000 ก็จะขึ้นในส่วนของยอดที่จะต้องแจกแจงที่เหลืออยู่มันก็จะหายไปเมื่อเราทำการกรอกครบเรียบร้อย แล้วก็กดยืนยันครับผม มันจะให้เรา confirm ว่าเราต้องการจะแจกแจงตัวคอร์สทั้ง 3 อย่างนี้ไหม ก็จะมีตัวคอร์สธรรมดา ตัว VIP แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นโปรโมชั่น ก็กดยืนยันครับผม เมื่อยืนยันเรียบร้อยก็จะมีการบอกว่าแจกแจงครั้งที่ 1 ไปเท่าไหร่บ้างครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวชำระ balance ก็จะเพิ่มขึ้นมาครับผม กรณีที่มีออเดอร์ที่เป็นชำระสำเร็จแบบ full payment ครับผม หรือก็คือเต็มจำนวน เวลาที่เรากดดูรายละเอียดเข้ามา เราจะไม่เห็นแท็บแจกแจง เนื่องจากว่าชำระแบบ full payment จะเป็นการแจกแจงให้อัตโนมัติครับผม ทางตัว Consult ไม่ต้องทำการแจกแจงเอง เนื่องจากว่าเขาจ่ายครบตามจำนวน